สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักกลับมาพบกับคุณครูตาลแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตาลคุณครูตาลจะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้ในทักษะวิทยาศาสตร์ในกิจกรรมผนังกั้นน้ำก่อนจะไปทำกิจกรรมคุณครูตาลจะพาเด็กๆนะคะไปร้องเพลงค่ะแต่เป็นเพลงอะไรนั้นเด็กๆต้องตั้งใจฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มร้องเพลงกันเลยค่ะ ค่ะเพลงของครูตาลนะคะมีชื่อว่าฝนตกเด็กๆคะเดี๋ยวมาฝึกพูดเนื้อเพลงตามครูตาลนะคะ ซา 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 ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเชยฮัทเชย ฮัทเชย อีกหนึ่งรอบนะคะ ซา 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 ฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเชยฮัทเชย ฮัทเชย ค่ะรอบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะร้องเป็นเพลงกันแล้วนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยนะคะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเชยฮัทเชยฮัทเชย ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัทเชยฮัทเชยฮัทเชยเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเพลงของครูตาลได้จบลงไปแล้วค่ะแต่เอ๊ะในเนื้อเพลงของครูตาลนั้นพูดถึงเกี่ยวกับอะไรคะไหนคนเก่งช่วยครูตาลตอบหน่อยสิคะ ครูตาลได้ยินนะว่ามีคนตอบถูก ใช่แล้วค่ะ ฝนตกนั่นเอง เด็กๆคะถ้าฝนตกหนักและตกเป็นเวลานานเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะน้ำท่วมนั่นเอง เด็กๆคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูตาลมีข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังอีกด้วยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะคุณครูตาลจะมาเล่าข่าวนะคะเกี่ยวกับน้ำท่วมเด็กๆดูในภาพนะคะนี่คือน้ำท่วมนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าณปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยของเรา หลายๆพื้นที่นะคะเกิดน้ำท่วมและทำให้บ้านเรือนนะคะทรัพย์สินและสถานที่ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก่อนที่น้ำจะท่วมนะคะประชาชนและหน่วยงานต่างๆร่วมกันคิดวิธีป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าบ้านนั่นก็คือการสร้างผนังกั้นน้ำนั่นเองค่ะวัสดุในการสร้างผนังกั้นน้ำมีหลายชนิด เช่น ดิน หิน ทราย และอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็ยังสามารถนะคะนำวัสดุอื่นๆนะคะมาสร้างเป็นผนังกั้นน้ำได้อีกด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูตาจะพาเด็กๆนะคะไปร่วมสร้างผนังกั้นน้ำจำลองกันค่ะและไปดูอุปกรณ์ในการสร้างด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆเรามาดูอุปกรณ์ในการสร้างผนังกั้นน้ำจำลองเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะของคุณตาลก็จะมี ถาดค่ะถาดหุ้มด้วยพลาสติกนะคะต่อไปนะคะ บ้านจำลองค่ะ ของคุณตาลเองนะคะต่อไป ถุงทรายนะคะถุงทรายของคุณตาลก็จะมีทั้งหมดหกถุงนะคะเดี๋ยวมาเริ่มนับถุงทรายเลยนะคะ ถุงทรายที่หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า และ หกค่ะ สุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะน้ำเปล่าค่ะ เอาละค่ะเด็กๆได้ดูอุปกรณ์ของครูตาลไปแล้วต่อไปเรามาเริ่มสร้างผนังกั้นน้ำจำลองเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเราจะใช้ถาดที่หุ้มด้วยพลาสติกนะคะจำลองเป็นพื้นที่บ้านของเรานะคะต่อไป เราก็จะใช้นี่เลยค่ะบ้านจำลองเรานะคะมาวางไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมคะคุณครูตาลวางไว้ตรงนี้แล้ว ต่อไปนะคะเราจะใช้ถุงทรายที่เราเตรียมเอาไว้นะคะนำมาสร้างเป็นพนังกั้นน้ำหรือที่กั้นน้ำนั่นเองเพื่อที่จะไม่ให้น้ำไหลเข้าบ้านหรือไหลเข้าบ้านได้น้อยนะคะ เราจะใช้ถุงทรายที่เราเตรียมเอาไว้เราก็จะนำมาเกลี่ยทรายนะคะ ให้มีทรายนะคะด้านนี้ค่ะด้านหนึ่งเยอะทรายเยอะ อีกส่วนหนึ่งนะคะมีทรายน้อยอย่างนี้นะคะจะเกลี่ยแบบนี้เลยเหมือนครูตาลนะคะครูตาลก็จะนำทรายนะคะถุงทรายที่เราเตรียมไว้นำมาวางไว้บนถาดของเรานะคะ แล้วเราก็จะใช้มือกดลงไปให้แน่นเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะถุงทรายที่สองนะคะเราก็จะทำเหมือนลักษณะถุงทรายที่หนึ่งนะคะเราก็จะเกลี่ยทรายนะคะด้านหนึ่งเยอะนี่นะคะด้านหนึ่งเยอะอีกด้านหนึ่งน้อยนะคะเอาส่วนที่มีทรายเยอะนะคะนำมาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะตรงปลายถุงอย่างนี้เลยนะคะถุงที่หนึ่งเลยแล้วเราก็ใช้มือกดลงไป นะคะให้แน่นเลยนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะจน สุดของปลาย ถาดเลยนะคะ เด็กๆคะผนังกั้นน้ำของครูตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูตาลจะทดลองโดย ครูตาลนำน้ำนะคะมาเทใส่ลงบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าผนังกั้นน้ำของครูตาลนั้นจะป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านได้หรือไม่ เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆคะครูตาลจะเทน้ำลงไปแล้วนะคะ นี่ไงน้ำของครูตาลไหลแรงมากเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าน้ำนะคะที่อยู่ในบริเวณนี้จะไหลเข้าบ้านได้หรือไม่ เย่เย่เย่ ผนังกั้นน้ำของครูตาลสำเร็จแล้วค่ะน้ำไม่ไหลเข้าบ้านเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะฝั่งนี้ไม่มีน้ำเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะผนังกั้นน้ำของครูตาลสำเร็จแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้การสร้างผนังกั้นน้ำจำลองจากครูตาลไปแล้ว แต่ความเป็นจริงผนังกั้นน้ำจะมีขนาดใหญ่ เหมือนในรูปภาพที่ครูตาลได้ให้เด็กได้ดูกันไป สร้างเพื่อนะคะไม่ให้น้ำไหลเข้าบ้านหรือสถานที่ต่างๆให้ได้รับความเสียหายนั่นเอง วันนี้ได้หมดเวลาของครูตาลแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ